เนื้อโง่ตัวนี้ตายเพราะอาศัยมารดา เพราะอาศัยบิดาก็หาไม่ โดยที่แท้ ตายเพราะอาศัยกาม จริงอยู่เพราะกามเป็นนิมิตเหตุ สัตว์ทั้งหลาย จึงถึงทุกนานับประการ มีการตัดมือเป็นต้น ในสุคติ และการจองจำ5ประการ เป็นต้น ในทุกติ ชื่อว่าการทำทุกข์ คือความตายให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่น ก็ถูกติเตียนในโลกนี้ แม้ชนบทใด มีสตรีเป็นผู้นำ จัดแจงปกครอง ก็ถูกติเตียน เหล่าสัตว์ผู้ตกอยู่ในอำนาจของมาตุคาม ก็ถูกติเตียนเหมือนกัน แล้วแสดงเรื่องสำหรับติเตียน